เสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์แล้วนะครับไฟ standby ไม่ขึ้น ให้คุณลูกค้าตรวจเช็คในเรื่องของฝาปิดต่างๆรอบตัวเครื่องนะครับว่าปิดสนิทหรือไม่นะครับหรือเช็คที่ตัวปลั๊กนะครับว่าเสียบแน่นหรือเปล่านะครับผมถ้ากรณีนี้เสียบไม่แน่นหรือว่าฝาปิดไม่สนิทก็จะทำให้ไฟ standby เนี่ยมันไม่ติดขึ้นมานะครับ หลังจากที่ไฟ standby ติดขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดใช้งานตัวเครื่องกันครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเปิดตัวเครื่องกันนะครับ หลังจากที่เรากดเปิดตัวเครื่องไปแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งให้ตัวเครื่องนะครับประมวลผลแล้วก็วัดค่า AQI ขึ้นมานะครับ ตัวค่า AQI เนี่ยจะแสดงอยู่บนตัวหน้าปัดของตัวเครื่องนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเปิดใช้งานแล้วนะครับตัวเครื่องวัดค่า AQI แสดงผลเป็นตัวเลขปกตินะครับก็สามารถเริ่มต้นใช้งานตัวเครื่องได้เลยครับ หลังจากที่เรานะครับเปิดใช้งานตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือการปรับระดับพัดลมของตัวเครื่องฟอกอากาศ Airdog X8 Pro กันนะครับซึ่งในรุ่น Airdog X8 Pro เนี่ยเขาจะมีการปรับระดับพัดลมอยู่ที่ 5 ระดับด้วยกันนะครับ ในการปรับระดับของพัดลมนะครับให้คุณลูกค้านะครับสังเกตตัวเลขที่แสดงอยู่บนหน้าปัดเหล่านี้นะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับจะเป็นค่า CADR นะครับซึ่งเป็นอัตราการส่งผ่านอากาศบริสุทธิ์นั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าคุณลูกค้านะครับยิ่งกดตัวเลขสูงมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการฟอกอากาศมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็จะทำให้ตัวพัดลมนะครับทำงานมีเสียงดังขึ้นแล้วก็ใช้กำลังไฟมากขึ้นเช่นกันครับ หลังจากที่คุณลูกค้าปรับระดับค่า CADR มาอยู่ในระดับตัวเลข 800 แล้วนะครับถ้าคุณลูกค้ากดปุ่มควบคุมบนแผงควบคุม 1 ครั้งนะครับ ตัวเครื่องจะสลับการทำงานไป Sleep Mode ครับผม ซึ่งใน Sleep Mode นะครับตัวเครื่องจะยังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าจะทำงานในระดับที่เบามากนะครับแล้วก็ไฟแสดงสถานะรวมไปถึงไฟที่แจ้งเตือนค่า AQI ต่างๆนะครับก็จะหายไปนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการรบกวนคุณลูกค้าในขณะที่พักผ่อนอยู่นะครับ หลังจากที่คุณลูกค้านะครับกดที่ปุ่มควบคุมอีกหนึ่งครั้งนะครับตัวเครื่องก็จะสลับจาก Sleep Mode ขึ้นมาเป็นโหมด Auto ให้อัตโนมัติครับ เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของโหมด Auto นะครับซึ่งในโหมด Auto นี้นะครับจะเป็นโหมดที่ทางเราแนะนำให้คุณลูกค้าใช้งานนะครับ ตัวโหมด Auto เนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่า มีคุณภาพอากาศที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ตัวเครื่องจะทำงานในระดับที่เบานะครับแต่ถ้าเกิดมีคุณภาพอากาศที่แย่ก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเร่งการทำงานเพิ่มขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเร่งการฟอกอากาศให้กลับมาบริสุทธิ์ให้เร็วที่สุดครับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่จะมีเฉพาะแค่รุ่น Airdog X8 Pro นะครับก็คือการวัดค่าหรือว่าการแจ้งเตือนค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมซึ่งต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวเครื่องเราเนี่ยสามารถที่จะวัดค่าหรือว่าแจ้งเตือนได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะกำจัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้นะครับก็จะมีวิธีแก้ไขเนี่ย ถ้าตัวเครื่องมีการแจ้งเตือนค่าคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่ามาตรฐานขึ้นมานะครับให้คุณลูกค้าเปิดหน้าต่างนะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นนะครับมีการถ่ายเทของอากาศที่ดีนะครับก็จะทำให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลดลงมาต่ำลงครับ โดยวิธีการที่จะทำให้ตัวเครื่องนะครับแสดงผลการวัดค่าของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับให้คุณลูกค้ากดปุ่มที่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือของตัวแผงควบคุมนะครับ กด1ครั้งนะครับ จะทำให้ค่าหน้าจอแสดงผลนะครับ สลับจากการวัดค่า AQI นะครับ เปลี่ยนไปวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อีกหนึ่งความพิเศษของตัวเครื่องฟอกอากาศรุ่น Airdog X8 Pro นะครับ ก็คือด้านหลังของตัวเครื่องเขานะครับ จะมีกล่องเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยกดด้านล่างของตัวกล่องตัวนี้นะครับออกมา และสามารถนำกล่องเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นำไปวัดค่าคุณภาพอากาศจากห้องอื่นๆได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องยกตัวเครื่องไป ยกไปเฉพาะแค่ตัวกล่องเซ็นเซอร์ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่วัดค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำกล่องตัวนี้นะครับ กลับมาใส่ไว้ที่เดิม ตัวเครื่องก็จะวัดค่าตามปกติเลยครับ หากคุณลูกค้านะครับต้องการที่จะปิดการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ กดที่ปุ่มควบคุมบนแผงควบคุมค้างไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ เพียงเท่านี้ตัวเครื่องก็จะปิดการใช้งานครับ คำเตือนการปิดการใช้งานเครื่องฟอกนะครับ ควรจะกดปิดที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เช็คให้แน่ใจแล้วนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยหยุดการทำงานแล้วจริงๆ จากนั้นนะครับให้คุณลูกค้าถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ ห้ามถอดปลั๊กหรือว่าปิดสวิตช์ในขณะที่เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ เพราะอาจจะทำให้ ตัวเครื่องหรือว่าระบบภายในตัวเครื่องมีการรวนหรือว่าเสียหายได้นะครับ การใช้งานและการควบคุมการทำงานของตัวเครื่อง Airdog X8 Pro นะครับ ก็จะมีขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับผม หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยในการใช้งานเครื่องฟอกอากาศนะครับ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @airdogcare ครับสำหรับ EP นี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ Airdog เครื่องฟอกอากาศไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ ขอบคุณครับ